นี่แหละจ้าเรียกว่าน้ำพริกยำสายำกับมือ ยำกับมือ ลงกับมือยำเองกินเองนักเลงพอ มีหอมกระเทียมกะปิน้ำตาลแล้วก็ใช้ส้มจี๊ด แต่ตัวนี้กะปิอย่างดีนะจ้า กะปิอย่างดีจ้ายำไปเลยสี่ห้านิ้วลงไปเลย น้ำพริกยำแล้วกินเอง ทำไงก็ได้ ยำเองกินเองนักเลงพอเด้อ รสชาติได้สารู้สาทำบ่อยเพราะสาจะไม่ชอบตำน้ำพริก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันเหม็น มันเหม็นพริกขี้หนูสาไม่ชอบชอบยำชอบทำน้ำพริกยำน้ำพริกเย็นมากกว่า นี่ไงน้ำพริกยำ